ตรงไหนใช่ไหม
อ๋อเปรียบเทียบว่าเดี๋ยวมันก็พองใส่น้ำอ๋อ
ใช่ใช่ ครับผมมีหอมแห้งหอมอะไรผสมกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะคุณบีบน้ำใส่คุณเอาไปแกงไงก็ได้ในลักษณะ
เออเออเข้าใจ อืม อืมนี่มองตลาด ในประเทศหรือว่าต่างประเทศไว้
ต่างประเทศครับ
แสดงว่าหาคนไทยต่างประเทศก็อยากกินแกงขี้เหล็กเหรอ
เยอะครับอยู่สหรัฐในคนที่รู้จักกันเขาว่าต้องการผักขี้เหล็กมากๆเลยครับบอกครับผม
นะฮะ อ๋อ เหรอ อันนี้คุณดำรงทราบได้ยังไง
ก็
เสียงจากเพื่อนฝูงหรือจากคนรู้จัก
อืมทางอินเทอร์เน็ตครับ
ค่ะ
ครับทางอินเทอร์เน็ตเขาขอไอผักขี้เหล็กอบแห้งมาให้หน่อย
เขาบอกว่าอะไรคะ อ๋อ
ส่งมาให้หน่อยครับผม
แสดงว่ามีออเดอร์ request มาเลยว่าอยากได้แบบนี้อ๋อ
<laughs> ใช่ครับ อยากได้แบบนี้แต่คนอีสานมันเยอะฉะนั้นน่ะคนไทยมันเยอะอยู่สหรัฐอเมริกา
ค่ะ อ๋อค่ะ อืมอืมอืม
LA ร้อยเอ็ด
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ LA ลอสแอนเจลิสครับนั่นน่ะ
เอาเอ๊ะ อ๋อค่ะอืม
เยอะ ฮะเยอะมากมากคนไทยอยู่ที่นั่นครับผม
อืม อ๋อ อันนี้อยู่ในขั้นทดลองแล้วนะ
เขาต้องลองแล้วก็มี
ค่ะ อะไรอีก
อีกตัวหนึ่งเป็นน้ำมะกอก
น้ำมะกอก
มะกอกเคยใส่ส้มตำไหมนะ
อ๋อโอ้เปรี้ยวปาก
เออ
อย่างเช่นอย่างนี้ตำส้มตำน้ำมันเดือด
ใส่
มีฝาเฉือนมะกอกลงไปโอ้โห
ใช่ใช่ครับไม่กรอกลงไป
คุณผู้ชมขาเปรี้ยวกระพุ้งแก้ม
อืม
เออนึกออกค่ะแล้วยังไงคะน้ำมะกอกนี่ยังไง
ใช่ครับ ก็น้ำมัน ก็น้ำไม่ใช่น้ำมันอะเอาน้ำมะกอกฮะ
ค่ะ
ก็คั้นเป็นน้ำมะกอก
ค่ะแล้ว
สดแล้วก็ส่ง
เอาไปทำอะไร
ก็ส่งตามร้านครับไม่ต้องไปเอาลูกมาฝานต้องมาอันนี้ในลักษณะเงี้ย
อ๋อคือตำส้มตำไปใส่น้ำเหมือนใส่น้ำมะนาวอ๋อ
ใช่มันมะนาวใช่ใช่แบบเดียวกันเลย ครับเป็นน้ำมะกอกสด
แต่มันได้รสชาตินะส้มตำใส่มะกอกเนี่ย
ครับมันจะออกหวานเปรี้ยวหน่อย
อืม
ครับผม
แหมก็เปรี้ยวปากละ
ครับ
อ่ะสองอย่างละแกงขี้เหล็กอบแห้งนะ
ครับผม
น้ำมะกอกมีอะไรอีกไหมคะ
ครับ
ต้องไม่
ก็ ตอนนี้ก็มี ใบ ใบอะไรนะ ที่แก้โรคเบาหวานอะไรของเขาเนี่ยใบมะรุม
มะรุม
มะรุม
ค่ะ
ตอนนี้กำลัง ให้ทางญี่ปุ่นมาดูอยู่เอาตัวอย่างไปให้
ค่ะ
ส่งญี่ปุ่น
ว่า ส่งญี่ปุ่น
ครับผม
เขาเอาไปทำอะไร
ไม่รู้เขาไปทำชาครับ
อ๋อชามะรุม
ชามะรุม
ค่ะ
อันนี้มีการตอนนี้ตากการตากใบมะรุมนะฮะทางภาคเหนือที่ทำ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ตอนนี้คือการตากของมันเนี่ยมันจะตากในร่มกับตากในแดด
ค่ะ
ตากในแดดจะออกใบสีเขียวตากในร่มจะออกเป็นใบสีคล้ำๆหน่อย
อ่า
นะฮะตอนนี้กำลังส่งไปที่ญี่ปุ่นอยู่เพราะญี่ปุ่นได้ตอบประมาณสองตัวไหนเขาจะสั่ง
อืม ค่ะ
เวลาเขาสั่งเขาจะสั่งเป็นตันไง
เยอะนะ
ครับ
ก็สร้างรายได้อีกแสดงว่าคุณดำรงก็ไปดูว่า
ก็สร้างรายได้ชุมชน ตามชุมชนต่างๆใช่ครับ
ชุมชน อันไหนมีของจุดเด่นยังไงอย่างมะรุมก็ที่ภาคเหนือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่บอกขี้เหล็กหนังวัวของเราก็หมูเฮานี่แหละ
เยอะแยะไปครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับ
อืมหมดยัง นอกจากสัตว์แล้วนี่หมดยัง
อืมเยอะแยะฮะ
ฮะ
เยอะแยะแต่คิดว่ามีที่เอาของแปลกๆอ่ะ
อืม ของแปลกๆนี่ก็แปลกมากละมีแปลกหมด
คำว่าของแปลก
มีแปลกอีกไหมอ่า แปลกๆเลย
เออ ครับ
อืม
เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีแปลกๆใหม่เราก็จะติดต่อทางรายการใหม่ก็แล้วกัน
มา
อ่า
มาให้ชิมก่อนนะ
มาให้ชิมก่อนนะฮะ
มาให้ชิมโดยเฉพาะขี้เหล็กนะ
อาหารครับผมได้ฮะขี้เหล็กครับ
อืม นะคะเพราะว่ามันแปลกจริงๆ
ครับ
คือนอกจาก ก็มองเห็นหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องนำ เป็นโครงการพระราชดำริแล้วนะคะสร้างงานสร้างรายได้ให้คนแล้วชุมชนของเราแล้วเนี่ย
ใช่ครับผม ครับ
สินค้าของเรายังอินเตอร์นะสู่สากลนะ
อ่าฮะ ครับ
ต่างชาติก็ได้ลิ้มรสว่ามันอร่อย อาหารไทยกับ ต่างชาติเนี่ยเขาจะรับรู้ว่าแบบว่าอาหารไทยเป็นครัวไทยนี่สู่ครัวโลกได้เลยนะ
อือฮึ
ใช่ไหมคะ
ครับ
วันนี้เนี่ยคุณดำรงนอกจากจะทำตัวนี้แล้วทำตัวนี้ก็ยังมีตัวอื่นที่จะพัฒนาต่อไป
ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแล้ว ตอนนี้เนี่ยอยากจะมีอะไรมาช่วยหรือส่งเสริมเกี่ยวกับธุรกิจตัวนี้บ้างไหม
คือจริงๆแล้วของเราเนี่ยก็ อยากจะมีการส่งเสริมเกี่ยวกับ SME ใช่ไหมฮะแต่
อ๋อค่ะ
มันมีรายการหนึ่งที่ว่าก็เชิญผมก็ไปออกเหมือนกันแต่ว่าผม
ค่ะ
มันยังไม่แน่น
ค่ะ
ครับเป็นรายการที่คงจะรู้กันอยู่
ค่ะ
นะครับก็ ยังนะเพราะว่าต้องการเนี่ยผมต้องการที่ให้ มาดูก่อนว่า มันน่าจะขายได้ไหมในลักษณะนี้
เอาแต่มันก็ขายมาปีหนึ่งแล้วนะ
ครับขายได้ก็คือการแบบทดลองเฉยๆ
อืม
อ่ะตัวไหนมันขายดีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ตัวนี้มันขายดีก็เอาตัวนี้ไว้ตอนนั้นขายไม่ดีก็
อืม
drop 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 ไม่ใช่หยุดหยุดไปเลยนะ
อืม อืมอืม
ค่อยๆลง
ค่อยๆลดลงอืมอืม
ค่อยๆลดลง มัน
งั้น
มีบางคนอยาก
ค่ะ
ก็มีบางคนอยากจะกินอยากจะทานอยู่
อืม อืมอืมอืม
เราก็ไปตัดออกไปไม่ได้
ค่ะ
ครับผม
ที่ผ่านมาตอนทำธุรกิจตัวนี้เราไม่พูดเรื่องนู้นละเราพูดเรื่องเนี้ยไม่พูดเรื่องก่อสร้าง
อือฮึ
ทำธุรกิจอาหารตัวเนี้ยเจออะไรข้ออุปสรรคปัญหา ท้อหรืออะไรมีอะไรบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ค้นหาพวกนี้อยู่โดยตรงอยู่แล้วที่มัน
อืม
ที่มันยังไม่มีที่ว่า มันสูญเสียทิ้งไปเฉยๆตามฤดูกาลที่มันกินไม่ได้
ค่ะ อืม
นะฮะ ก็เอาก็ต้องเอามาทำแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
ครับผม
หมายความว่า เอาที่แบบปลูกขึ้นมาแล้วก็ ถือผ่านฤดูไปก็ทิ้งไปเอามาสร้างให้เกิดมูลค่า
อือฮึใช่ เป็น ใช่ครับ ดีกว่าว่าถึงฤดูนั้นกินกินกินแค่นี้มันก็หมดไป
อืม ค่ะ ก็
มันก็หมดไปโอ้ยรอรอรออีกรอตอนเป็นปีอะกว่าจะได้กิน
เออกว่าจะได้กินอีกรอบหนึ่งนะกว่าจะหน้าฝนอีกรอบหนึ่ง
ครับผม ใช่ครับผม
อืม
หน้าฝนนี่ก็ได้กินอีกรอบอย่างเงี้ยลักษณะเงี้ย
ค่ะ เอาแต่เคยมีประสบปัญหาอะไรท้อใจอะไรยังไงบ้างไหมล่ะ
อืมเพราะว่านี้
ไม่มีเลย
ไม่มีครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปซีเรียสเรื่องนี้เลย
ค่ะ อื
ขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ไม่ต้องขาย
ม
ผมไม่ได้ซีเรียสนะฮะเพราะว่าเราไม่ต้องมาให้เซลล์วิ่งขายตามท้องตลาดต่างๆเพราะว่า
อืมอืม อืม
เราวางไว้ในอินเทอร์เน็ตใครอยากกินดูดิว่าเห็ดเผาะมันเป็นยังไง
อืม
เออเพราะว่าข้าวสารมันเป็นยังไงข้าวสารราคาถูกอยู่ตรงไหนมันก็น้ำท่วมไงเขาก็สั่งไปลักษณะแย่ๆครับผม
อืม อืม อืมอืม แสดงว่าทำงานบนความพอเพียงแล้วก็มีความสุขด้วย
ก็ความสุขอยู่แล้วครับครับผม
ทำตรงเนี้ย อื
ความสุข
แถมได้ช่วยชมรม
ใช่ครับได้บุญด้วย
ได้บุญด้วย
ได้คนแก่มีงานการทำบ้านนะเพราะว่าคนแก่อยู่บ้านลูกหลานเขาก็มาอยู่ในกรุงเทพเขาไม่มีอะไรทำ
อืม อืมอืม ค่ะ
เขาก็รอเงินอยู่แถวบ้านแถวกรุงเทพให้ลูกไปส่งไปเดือนละ 2-3 พันเพราะว่ามันไม่คุ้มหรอก
อืม ค่ะ อืม
เพราะตอนนี้ มันมีการเปลี่ยนวิวัฒนาเกิดขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
เราต้องเป็นคนที่ทันโลกเราทำในตอนนี้การ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้ว คนบ้านเราก็กิน วันหนึ่งเขาใช้อะไรวันหนึ่งก็กินเนี่ย
อืม
อาหารพื้นบ้านทำอะไร
อืม
หาปลามาตัวหนึ่งก็ใส่น้ำไปโขกไปทำมากินกัน
ค่ะ อืม
ผักอยู่ข้างรั้วก็มากินกัน
อืม
สบายๆ
อืม
ทางบ้านผมนะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็เหมือนกันพ่อแม่ผมก็เหมือนกันอยู่ในสภาพเดิมๆ
อืม อืม
ผมไม่ได้ซีเรียสผมไม่ได้รวยผมไม่ได้นั่นมาจากไหน
อืมแต่ทำเพื่อความชอบตั้งใจ
ครับผม ชอบ ใช่ครับ
อยากให้คนมีรายได้
ใช่ครับ
ทางสมาชิกทางหมู่เฮานี่ คิดยังไงคะ happy
เอาเขาก็สนับสนุนดี
สนับสนุนไหมคะ
สนับสนุนดีมีไอเดียที่ดีนะครับ
อืม
มีไอเดียที่ดีมีตัวไหนอีกเขาก็บอกว่าถ้ามีตัวนี้ดีไหมก็ต้องไปปรึกษากัน
อืม อืม อืมแต่เขาจะมาปรึกษาคุณดำรงก่อน
นะครับ
ใช่ไหมว่าเขามีตัวนี้ทำอะไรยังไงเพราะว่าทางคุณดำรงก็จะได้ให้แนวทางเขา
ผม ใช่ใช่ครับ ใช่ครับผม
อืม
เอาตัวนี้ดีไหมดีดีลอง ไปหาชุมชนตรงนั้นเนี่ยไปหาผักขี้เหล็กมาดิไปหาอันนี้มาดิหาอันนี้มาดิมาลองมาทดลองกันว่ากินแล้วมันอร่อยไหม
อืม อืม อืมอืมอืม อืม อืม
นับ1 2 3 4 5 6 7 9 10มันกินแล้วอร่อยโอเค
อืม
เอาตัวนี้ละ
อืม
ลองดูขายออกไหมต้องถามอีก
อืม
นะฮะต้องดู product ต้องดู ราคาใช่ไหมฮะต้องดูคุณภาพว่ามันดีขนาดไหนถ้ามันดีโอเค
ค่ะ ค่ะ อืม อ
จบเกมื
ม
ครับผม
ชาวบ้านมีมาเสนอให้คุณดำรงเยอะเหรอคะ
เยอะแยะ เยอะ
มีไม่ผ่านบ้างไหมคะ
เยอะมีไม่ผ่านเยอะฮะ
เหรอเหรอ
แล้วผมไอเดียผมได้คิดว่า มีส่งอีเมลมาให้ผมนะ
ค่ะ
ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
เขาต้องการผักขี้เหล็ก
อืม
มันก็ดีนะผมว่าไอเดีย
ค่ะเป็นไอเดียดีอืมอืม
ใช่มันคงไม่มีใคร กินไม่มีแต่ปลาร้าต้องหาผักขี้เหล็กมันก็หายากมันไม่มีผักขี้เหล็ก
เออก็ต้องมีอะไรแก้มหน่อยนะอืมก็ไม่มีอืมเพราะส่วนก็เป็นไอเดียดี
<laughs> ใช่ครับ ครับ ครับ
ทางนั้นก็เลยเกิดว่าโอเคอ่ะมาชาวบ้านหาผักขี้เหล็กมา
เนี่ย
ลองดูละ
ครับผม
อืมที่บ้านสนับสนุน
การ
เต็มที่
สนับสนุนเต็มที่ครับ
อืมแล้วนอกจากอาชีพประจำแล้วเรื่องของก่อสร้าง กับตัวนี้แล้วเนี่ยอยากทำกิจการตัวอื่นอีกมั้งไหมคะ
ครับ
อยากไหมคะมีไหมคะ
อยากทำกิจการตัวอื่นนะครับมีฮะเพราะว่าตอนนี้ผมก็
อืม อืม
ทำสถานีวิทยุชุมชนด้วยทำ
ด้วยใช่ไหมคะ
ด้วยฮะประมาณ4 ปีแล้วล่ะ
ค่ะ
ขึ้น FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์
ค่ะ
แล้วก็ 98.25 2คลื่น
ค่ะ
25 เมกะเฮิรตซ์อยู่ในช่วงนี้อยู่
อืม
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่ใจรัก
ก็ ที่ใจรักตั้งแต่เด็กแล้วล่ะฮะ
อ่าค่ะ
ตั้งแต่เด็กแล้ว ชอบในเรื่องนี้
อืม ชอบเป็นพิธีกร
ชอบเป็น
เดี๋ยวมาให้เป็นพิธีกรรายการนี้ด้วย
อ๋อคงไม่แล้วครับ
<laughs> นะคะอ่ะท้ายสุดนี้คุณดำรงคะความตั้งใจความชอบเนี่ยอยากให้ฝากข้อคิดดีๆให้กับคุณผู้ชมของเราด้วยค่ะ
ครับผม ครับจริงๆแล้วนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้แต่สามารถที่จะเลือกทำได้ คนเราอย่าท้ออย่าถอยต้องอึดอดทนกระตือร้นกันไม่ปล่อยนะครับสิ่งไหนที่เราต้องการที่ทำเราทำได้ทุกอย่าง
อืม อืม
เมื่อเราท้อเมื่อเราถอย นะครับไม่มีทางสำเร็จครับ ครับผม
อืมค่ะโอเคค่ะอยากฝากอะไรไว้กับผู้เกี่ยวข้องหรือภาครัฐบ้างไหมคะ
อืม ผมก็คงไม่ได้ฝากนะครับ
ค่ะ
ก็มีแค่นี้นะฮะก็ทางให้ทางภาครัฐก็ให้คิดพิจารณาเนาะ
ค่ะ เนาะช่วยเหลือ
ให้พิจารณาว่าช่วยเหลือว่า
ผู้ประกอบการไทยด้วยกัน
เออว่าสมควรหรือว่า
ค่ะ
ไม่สมควรมันน่าสนใจไหมถ้าไม่น่าสนใจแล้วก็
เออ
จบเกม
ค่ะแต่วันนี้ยังทำต่อไปนะ
ก็ไม่ได้ซีเรียส อ่ะทำต่อไปอยู่แล้วครับ
สู้ต่อไปพันข้าวเหนียวไหม
สู้ ครับผม
นะ <laughs> พันข้าวเหนียวปะ
พันอะไรนะ <laughs> พันกันเนี่ย
นี่เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมบอกว่าถ้าอยากทานแบบที่เห็นก็ทานเนี่ย
อ่าฮะ
ติดต่อยังไงคะเว็บไซต์หรือยังไง
อ๋อครับที่ เว็บไซต์ก็ได้ครับที่บริษัทก็ได้บริษัทไทยสยามบุญพงษ์นะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ5290531นะครับ029091258นะครับ5290531 029091258นะครับหรือเบอร์หรือเบอร์มือถือผมก็ได้
หรือเว็บไซต์ อ๋อเบอร์ได้ใช่ไหมคะได้
ได้ใช่ไหมนะ0814009962ครับ
ค่ะ อืมหรือเข้าไปชมเว็บไซต์เว็บไซต์อะไรคะ
หรือไปเว็บไซต์คือwww นะฮะไทยสยามบุญพงษ์ .com นะฮะ
นะ www ไทยสยามบุญพงศ์ .com นะคะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นให้
.com ครับผม ได้ครับผม
นะคะวันนี้ก็ สู้ต่อไปนะ
โอ้ครับผมขอบคุณมากเลย
นะคะขอเป็นกำลังใจให้วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณดำรงค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะความตั้งใจดีๆนะคะกับผู้ประกอบการไทยวันนี้เนี่ย ได้ข้อคิดดีๆแล้วก็ได้อร่อยด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะไปแอบชิมกันต่อวันนี้ลาไปก่อนกับคนไทยเข้มแข็งสวัสดีค่ะ